ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันศุกร์สัปดาห์ที่สี่เทศกาลปัสกา ได้บุญเปาโลเตือนสติชาวยิวว่า พระเป็นเจ้าได้ส่งพระเยซูเจ้ามา แต่ชาวเยรูซาเล็มและหัวหน้าไม่ยอมรับ พวกเขาตัดสินลงโทษพระองค์อย่างไร้เหตุผล แต่พระองค์ได้กลับคืนพระชนมชีพ และทรงประจักษ์แก่บรรดาศิษย์ ข่าวดีก็คือ พระเจ้าทำพันธสัญญากับบรรพบุรุษ ก็ทรงทำให้เป็นความจริงสำหรับชาวเราที่เป็นลูกของลูกหลานของความเชื่อ ส่วนพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าบอกให้เราเชื่อมั่นในพระองค์ และพระบิดา ไม่มีใครพบพระบิดาได้นอกจากผ่านทางพระองค์ ในบ้านของพระบิดามีที่อยู่มากมาย พระองค์บอกว่าพระองค์ไปแล้ว พระองค์จะกลับมารับไปอยู่ด้วย จะกลับจะกลับมารับเราไปอยู่ด้วย ขอให้เราดำรงชีวิตอย่างมีสติ และมองดูพระองค์ที่ปลายทางชีวิตของเรา ใช่ครับ เราเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าที่กำลังเดินทางผ่านโลกนี้ไปสู่โลกหน้า อย่าได้ทำให้ชีวิตของเราสูญเสียไปนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์